ภาพถ่ายหายากที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 18 มิถุนายน ปี 1982 เคลลี่ดัฟอายุ 20 ปี ถูกลักพาตัวจากปั๊มน้ำมันที่เธอกำลังทำงานอยู่ คำพูดสุดท้ายของเธอในสาย 911 คือ ได้โปรด เร็วหน่อย เขากลับมาแล้ว และเธอไม่เคยถูกพบอีกเลย หุ่นเชิดจากรายการเสียดสีการเมืองอังกฤษชื่อดัง Spitting Image ซึ่งออกอากาศระหว่างปี 1984 ถึง 1996 และถูกนำกลับมาสร้างใหม่ในปี 2020 แสงออโรราในออสเตรเลีย ภาพนี้ถ่ายจากเมืองแอดิเลด รัฐเซาท์ออสเตรเลีย โดยแดนแคลนแซนซี่ คนคนหนึ่งให้เพื่อนยืมเงินไปเมื่อ 3 ปีก่อน และเพิ่งได้เงินคืน มาริลิน มอนโร ขณะไร้เครื่องสำอาง ที่นิวยอร์กปี 1955 ในปี 2011 ลิงมาคาดปาตัวหนึ่งถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องของช่างภาพ ภาพนี้กลายเป็นไวรัล จุดชนวนให้เกิดคดีลิขสิทธิ์ระดับโลก และจบลงที่ศาลรัฐบาลกลางสหรัฐ เมื่อองค์กรพีต้าฟ้องในนามของลิงตัวนี้ โดยอ้างว่ามันควรมีสิทธิ์ในภาพ แต่ศาลตัดสินว่า สัตว์ไม่สามารถถือครองลิขสิทธิ์ได้